พอร์ช ศรัณย์ลงรูปลูกชายวัย 9 เดือน นางเอกดังโผล่คอมเมนต์ หรือว่าเคยเจอเบบี๋แล้ว นับว่าเป็นเรื่องราวดีๆที่น่ายินดีมากๆ เมื่อพระเอกหนุ่มมาดเข้มพอร์ช ศรัณย์ ศิริลักษณ์ได้ออกมายอมรับว่ามีลูกแล้ว เป็นลูกชายวัย 9 เดือน ชื่อว่าน้องโฮม หรือว่าเด็กชายเชอพัสศิริลักษณ์ ส่วนภรรยานั้นเป็นสาวนอกวงการ และที่ผ่านมาไม่เคยปิดบัง เพียงแค่รอเวลาเปิดตัว และยอมรับว่าเห่อลูกมากๆ ยกให้เป็นสิ่งที่ดีที่สุดในชีวิตล่าสุดค่ะวันที่ 9 กุมภาพันธ์ หนุ่มพอร์ชคุณพ่อป้ายแดง ก็ได้อวดโฉมความน่ารักของลูกชายครั้งแรก ให้บรรดาแฟนคลับผ่านอินสตาแกรมส่วนตัว เป็นที่เรียบร้อยแล้ว พร้อมกับระบุแคปชั่นว่า Daddy and Home ซึ่งก็ได้มีเหล่าคนบันเทิงรวมไปถึงแฟนคลับ เข้ามาชื่นชมในความน่ารักน่าชังของน้องโฮมกันเป็นจำนวนมาก เช่น เอามาอุ้ม กรี๊ดนอน หน้าคือมึงมาก แฝดพ่อสุดๆ โตเร็วเวอร์ พ่อลูกน่ารักมาก หลงหลาน น้องน่ารักมากครับ ดูกินเก่งนะเนี่ย โอ้ยหลาน หล่อน่ารักมากครับ ยินดีด้วยนะครับ รวมไปถึงนางเอกสาวโบเมลดาที่ก็เข้ามาคอมเมนต์ด้วยว่า อยากเล่นกับน้องอีก งานนี้แปลว่าสาวโบก็ได้เคยมีโอกาสเจอหนุ่มน้อยแล้วแน่ๆเลย ตัวจริงต้องน่ารักมากยิ่งกว่าในรูปแน่ๆ อยากให้คุณพ่อลงรูปหนุ่มน้อยบ่อยๆแล้วนะคะเนี่ย